เทคโนโลยียางรถ F1 เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวมาบอกครับ รถ Formula วันเนี่ยวิ่งในความเร็วที่มันสูงมากๆ และต้องเกาะถนน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว F1 เองก็จะต้องเลือกยางที่ดีที่สุดเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่าแบรนด์ที่อยู่กับ F1 มายาวนานเนี่ยก็คือแบรนด์ของ Pirelli ที่อยู่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ทีนี้เนี่ยยางรถ F1 เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่ ห้า ยางด้วยกัน ยางแรกเนี่ยคือขอบเนี่ยสีแดงหรือว่ายาง soft เข้าใจง่ายๆ คือยางที่นิ่มและเกาะถนนมากที่สุด มีความเร็วได้สูงที่สุดแต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือยางตัวนี้เนี่ยจะเสื่อมค่อนข้างเร็วครับ ก็เลยไปที่ยางที่สองฮะขอบเนี่ยสีเหลืองหรือว่ายาง medium ยาง medium เนี่ยเรียกว่าผสมของยาง soft ที่มีความเกาะติดถนน แต่ว่าอาจจะช้าลงเล็กน้อย แต่มีความทนทานที่มันมากขึ้น ยางที่ สาม ขอบสีขาว หรือว่ายาง hard ตัวนี้เนี่ยจะช้าที่สุดแต่ทนที่สุดจะสามารถยืนระยะได้นาน หรือว่าขับจนจบ race เนี่ยก็ได้เหมือนกันอยู่ที่การรักษายางของตัวนักขับ แต่ก่อนที่จะไปฟังอีก สอง ยางที่เหลือเนี่ยฮะผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากสวมวิญญาณของนักขับ F1 ผมเนี่ยเอารถกระบะส่วนตัวที่เราใช้งานของออฟฟิศเนี่ยไปเปลี่ยนยางครับไปเปลี่ยนยางเป็นยางของ Pirelli เพราะแน่นอนว่า Pirelli เนี่ยนอกจากจะทำยาง F1 แล้วเนี่ยทุกวันนี้รถทุกๆคันเนี่ยก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นรถ Eco SUV เซดานหรือว่ารถกระบะของผมนั่นเองก็สามารถเปลี่ยนเป็นยาง Pirelli ได้ครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห Pirelli เนี่ยนะราคาเนี่ยมันจะพุ่งไปหรือเปล่า คุณเนี่ยเข้าใจผิดแล้ว Pirelli เนี่ยเขาทำยางที่ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้กับเทคโนโลยีที่อย่างที่บอกครับว่า test มาแล้วใน Formula One ครับ ทุกวันนี้เนี่ยเขามีบริการการจัดจำหน่ายเนี่ยทั่วประเทศรับประกันบาดบวมแตกเคลมฟรี หนึ่ง ปี และรับประกันคุณภาพการผลิตตลอดอายุการใช้งาน ใครที่สนใจนะครับก็สามารถหาซื้อยาง Pirelli ได้ที่ร้านยางชั้นนำทั่วประเทศ หรือว่า B-Quik ทุกสาขารวมไปถึงช่องทางออนไลน์ของทาง Pirelli Official นะครับอ่ะตอนนี้เรากลับไปที่สตูดิโอกับรายละเอียดของอีก สอง ยางของ Pirelli แล้วกันครับ ส่วนยางที่ สี่ เนี่ยแน่นอนว่าอาจจะเป็นยางที่เป็นเคสฉุกเฉินละกัน เป็นยางสีเขียวหรือว่าที่เขาเรียกว่า intermediate intermediate เนี่ยแปลว่าปานกลางถ้าถนนเริ่มเปียกสิ่งที่ตัว F1 เนี่ยต้องการให้รถเนี่ยมันไม่หมุน เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ยาง intermediate และสุดท้ายเนี่ยอันนี้คือหนักสุดละสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินเนี่ยก็คือยาง full wet เอาง่ายๆเลยน้ำท่วมฝนตกหนักต้องการให้เกาะติดถนนให้มากที่สุดเท่าที่จะได้ แน่นอนว่าจะช้าที่สุดแต่ต้องการให้รถเนี่ยสามารถแบบไม่ ดี เอ็น เอฟ อยู่บน track เนี่ยให้นานที่สุดแล้วก็ขับขี่ได้ อันนี้จะเป็น ห้า เทคโนโลยีที่ต่างกันออกไปของตัวยาง เป็นการ develop ตัวเทคโนโลยีของ Pirelli เหมือนกัน แล้วก็ Pirelli ที่อยู่กับ F1 มายาวนานเนี่ยก็บ่งบอกถึงมาตรฐานว่าทำไมถึงเป็นยางอันดับหนึ่งของการแข่งขันรถ Formula วัน ครับ Power is nothing without control พลังจะไม่มีความหมายหากปราศจากการควบคุม